สวัสดีค่ะ Cute Arts Professional Eyebrow and Beauty นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำอุปกรณ์สำหรับฝึกสักปากในแผ่นหนังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีอันดับแรกเลย แผ่นหนังฝึกสักรูปปากนะคะ อันนี้มีหลายปากหลายทรงให้เราเลือกเลย ต่อไปนะคะ ดินสอเขียนขอบปากนะคะ อันนี้สามารถเขียนลงบนแผ่นหนังได้เลย แล้วก็สามารถใช้กับลูกค้าได้เลย เวลาเราใช้ลูกค้าเสร็จ ตรงนี้เราจะมีที่เหลาให้เนาะ เราก็เหลาเหลาแล้วก็ทิ้งได้ ทิ้งที่เราเหลาแล้วนะคะ เครื่องสักนะคะ เครื่องสัก ก็เปิดเครื่องชาร์จแบตเครื่องให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะพันเนาะ พันอุปกรณ์ อันนี้จะเป็นเทปย่นนะคะ ที่ควรมีพันกันเปื้อนนะคะ กันเครื่องเปื้อน เปื้อนสี เปื้อนแบบเลือดลูกค้าอะไรอย่างนี้เนาะ เราก็จะพันไว้ พันให้เราพันแยกกับตรงหัวที่ปรับเข็มตรงนี้นะคะ ถ้าเราพันรวมกันเนี่ย ตรงที่ปรับเข็มตรงเนี้ยมันจะหมุนไม่ได้นะคะ อันนี้เราดึงมาอีกอันหนึ่งเนาะ ก็ค่อยเอามาพัน ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราจะใช้เข็มนะคะ เข็มก็จะเป็นเข็ม1 เข็ม 5 แล้วแต่เราถนัดเลยว่าเราถนัดแบบไหน บางคนก็ถนัดเข็ม1อย่างเดียว บางคนถนัดเข็ม 5อย่างเดียว หรือว่าบางคนอ่ะก็ใช้2เข็มนะคะ เข็ม1อาจจะแบบเอาไว้เก็บงาน เข็ม5นี่มันจะลงในพื้นที่ใหญ่ๆได้เนาะ ก็ลองใช้ดูว่าเราถนัดแบบไหนนะคะ เข็มไปแล้วต่อไปจะเป็นสีนะคะ สีฝึกสักปากเนาะ สีอะไรก็ได้แล้วแต่เลยที่เรามีนะคะ ถุงมือ1คู่2คู่3คู่ก็แล้วแต่เรา แล้วก็อันนี้จะเป็น oil นะคะ เป็น baby oil เนาะ เราจะเอาไว้เช็ด เวลาที่เราฝึกสักในแผ่นหนังอะค่ะ เราจะใช้ baby oil ในการเช็ดเนาะ ถ้าเราใช้อย่างอื่นเช็ดอะมันจะเช็ดไม่ออกนะคะ เวลาเช็ดเราก็จะเช็ดกับสำลีแห้งหรือว่าเป็น cotton bud นะคะ แห้งๆเนาะ เราก็จะเอาจุ่ม baby oil แล้วเราก็จะเช็ดนะคะ อันนี้จะเป็นหลุมใส่สีนะคะ อันนี้จะเป็นแท่น แท่นนี่เอาไว้วางหลุมสีกันสีหกนะคะ เราก็จะวางตรงนี้ได้เลย โอเค อุปกรณ์สำหรับฝึกสักปากนะคะ ในหุ่นก็จะประมาณนี้เนาะ